มันมีน้ำท่วม มันมีแล้ง
อีสานน้ำท่วมไหมกลางน้ำท่วมไหมภาคใต้ท่วมเมื่อไหร่ แล้วก็เรามี
เราต้องอ่านตลาด
มีมีมีแหล่งตลาดด้วย
เขาเรียกมองเศรษฐศาสตร์ เวลาเวลาทำอะไรเนี่ยมองมองประเทศไทยลงมาบนแผนที่เลย แล้วก็บอกตัวเองว่ามันอะไรถึงตอนไหนถึงจะได้เงิน
อืม อ่าใช่ใช่
แล้วก็สามไร่เนี่ยมันเป็นสามไร่ภาพเลยคือทุกวันได้ตังค์อ่ะเพราะว่าเราเราประเมินแล้วว่าพอปลูกอันนี้ปุ๊บอีกกี่วันได้เงินอ่ะไอไอวันถัดไปได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
โคกหนองนาแปลงนี้ผลลัพธ์ครบ ทั้งกิน แบ่ง แลก ขาย โคก ปลูกพืชมากกว่า สามสิบ ชนิด ผักสวนครัวหมุนเวียนตามฤดูกาล เก็บเกี่ยวกินในครัวเรือน ขายส่งให้ร้านอาหาร ร้านผักในตลาด ปลูกผลไม้ ไม้เศรษฐกิจ อีกไม่กี่ปีก็ได้กินได้ขาย รายได้เข้าบ้านรัวๆ หนองมีน้ำไว้ใช้ในแปลงตลอดปี พร้อมเลี้ยงปลา ไม่กี่เดือนก็ได้กินแบ่งแลกขาย พื้นที่นาปรับเป็นปลูกพืชสวนครัว หมุนเวียนปลูกตามฤดูกาล มีรายได้เข้าบ้านตลอดปี ขอบคุณพี่ใจและครอบครัวที่ทำโคกหนองนาจนเห็นผลจริง ขอให้ทุกคนมีความสุขกินอิ่มนอนหลับสุขภาพดีทุกวันนะ แล้วพบกันใหม่